ไปต่อครับ อย่าลืมนะหนึ่งไลค์นะครับ กับอีกสามแชร์นะ เปิดสาธารณะนะครับ วันนี้ลุ้นน้ำหอมมูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แจกจริงนะครับ แจกจริงนะครับ อืม ไปครับ ด้านบนครับ คุณบัฟฟาโลสีม่วงครับ น้องนกด้านล่างครับ สีน้ำเงินครับ เดี๋ยวดูครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ อืม สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ วันนี้น่า น่าจะจบแค่ตรงนี้แล้วมั้ง แล้วก็เดี๋ยว อ่า โจ๊กเกอร์ นะครับ โจ๊กเกอร์ทีมนะ เตรียมตัวนะ โจ๊กเกอร์ทีมนะ วันนี้ผมจะไม่นอนดึกนะครับ จะเลิกที่ห้าทุ่มนะครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับ มีประชุม อ่า บี เอ็น ไอ นะครับ พรุ่งนี้นะครับ ใครรู้จัก บี เอ็น ไอ บ้าง ทักทายกันหน่อยนะฮะ สวัสดีคุณมินิเบบี้นะครับ สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เนี่ยครับ มาแล้วครับ คุณบัฟฟาโลครับ พัฒนาครับ เนี่ยครับ มีการเก็บพลอยแล้ว อย่างนี้โอเคครับ สูสีแน่นอนครับ โอ้ น้องนกนี่สไตล์พี่ขุนเลยครับ เอา จี ไอ ไปนั่งดักหมาไว้ก่อนครับ ไม่ให้เห็นนะครับ ว่าการพัฒนาฐานของเรานั้นเป็นอย่างไรครับ แต่ฝั่งนี้ใช้วิธีการเอา ฟิลบ็อกนะครับ มาตั้งรอไว้ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ ล่วงครับ แล้วน้องนกรู้นะครับ โอ้ แสบจริงครับ แล้วหมาก็ไปอยู่ในฐานเลยครับเนี่ย เออ แล้วมันออกได้ไหมครับเนี่ย ผมอยากรู้จริง <laughs> เอาทุกคนดูนะ เนี่ยครับ มันจังหวะมันเสี้ยววินาทีครับ หมาก็ไปอยู่ใน ใน ในฐานเลยครับ <laughs> อยากรู้จริง engineer จะเข้าได้หรือเปล่าครับ เข้ามาจะโดนหมางับตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ โอ้ ตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับ เอาหมาเข้าไปขังไว้ใน เนี่ยครับ ผลล่มครับ ใครเปิดเสียงเนี่ย
อ๋อขอโทษรักริมน้ำอ๋อขอโทษขอโทษ
เออ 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 เออ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> ไม่ใช่หรอก
ยิ้มแล้วก็เลยริมน้
กลัวกลัวมีเสียงอะไรแปลกปลอมหลุดเข้ามา เดี๋ยวคนดูก็จะเฮ
ำไม่ใช่ บอกว่าฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นไม่ใช่ฉันริมน้ำเฉย
<laughs> เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนแซวแน่ทางแชทคอยดู มาแล้วครับเนี่ยครับมาแล้วครับแต่ทันหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ เหยียบเลยครับโอ้ยไม่ให้โอกาสเลยครับ หน่วยซิลฝึกมาตั้งเป็นสองสามปีนะฮะ เหยียบคอดังกรอบทีเดียวนั่นนะครับเรียบร้อยครับ เงียบ สถานการณ์ คืนสู่ปกติครับ แล้วดูครับ แล้วดูครับแกจะวิ่งสวนเลยครับแล้วทางนี้รู้หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ยผลล่มมาก่อนครับ แล้วนั่งไหมนั่งแล้วหมาโอ้เข้าไม่ถึงแล้วโดนยิงอีกชุดหนึ่ง อุ้ยต้องขายครับแล้วต้องขยับรถหนีก่อนขยับรถหนีมาอยู่กับฟิวบ็อกตัวนี้ นะครับ แล้วจะพยายามจะขยับเข้ามาใกล้แล้วยิงพลังงานโอ้ยเรียบร้อยครับแล้วฐานแรกตรงนี้โดนอีกชุดหนึ่งครับอืม มันไม่มันไม่ดีครับแบบนี้ครับแล้วส่ง Rocketeer มาเลยครับ เนี่ยครับ เอา Rocketeer มายิงฐานคนครับแล้วจะเอาคนวิ่งอ้อมมายิง เอ็ม ซี วี ครับ แล้วนั่งไหม โอ้ยังไม่ได้นั่งครับ กำลังขับรถถังอยู่แล้วนั่งแล้วครับนี่ครับนี่ครับยิงครับ แล้วรถถังที่มีว่ายังไงครับต้องกล่าวคำว่า จี จี อีกเช่นเคยครับ อืม multitasking นะฮะเคยมีคนมาคอมเมนต์บอกเอาไว้นะน้องนกนี่ multitasking นะฮะ คิดอะไรลำดับต่างๆเนี่ยได้ในหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันครับ ต้องยอมรับครับเล่นดีครับ น้องนกครับ สามหมื่นหนึ่งพัน คะแนนครับคุณบัฟฟาโลฮะ ห้าพันหนึ่งร้อย คะแนนนะฮะ